นี่ครับ นี่คือรถทามิยาของผมที่ทำมาจากเลโก้ครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับ มันชื่อว่ารถขึ้นจีครับ
อือฮึ แล้ว
สวิตช์นะครับ กับทานครับนี่ทานครับ
อันไหนสวิตช์สวิตช์เปิดปิดครับ
นี่ครับ สวิตช์เปิดได้นะครับ นี่สวิตช์เปิด อันนี้คือเปิดนะครับ แล้วอันนี้คือปิดนะครับ
ครับ
นี่ ตรงนี้คือกันชนนะครับ ตรงนี้คือ roller นะครับ
ครับ
ตรงนี้คือไอ้ที่มันเป็นวงกลมนะครับ แล้ว
แล้วอะไรอีกครับ
ตรงนี้อาจจะไม่รู้นะครับ บางคนอาจจะเป็นนึกว่าปืนใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือปืนแท้ที่จริงแล้วนะครับ เพราะอันนี้คือไฟหน้า
อ๋อไฟหน้ารถโอเคครับ
นี่ครับ ใช่ครับ แล้วตรงนี้คือ speed ครับ
อ๋อ speed
ล้อมันขยับเขยื้อนไม่ได้ครับ
แล้วมีอะไรตรงไหนขยับบ้างได้บ้าง
นี่ตรงนี้ตรงนี้คือมอเตอร์ครับ
อ๋อมอเตอร์ค่ะ
มอเตอร์อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
แบบรุ่นใหม่เลยนะครับ
โอ้โหรุ่นใหม่
ทามิยาคันนี้ครับ
โอ้โห อันนี้ต่อเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ทำไมเก่งจังเลยคะ
ก็เพราะว่า ผมฉลาด